ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
เมื่อเราไม่ครับ มาแบบไม่ธรรมดาอีกแล้ว วันนี้ทำ challenge แปลงร่างให้หมู ไปดูกันเลยจะสนุกขนาดไหน
มีใครอยากออกความคิดเห็นไหมว่าวันนี้จะทำอะไร ผมไม่มีอะครับ ผมครับ ฮะ ว่ายังไง ไอเดียมีไหม creeper ไม่มีอะครับ ผมมีครับคุณครูสนใจผมหน่อย เธอล่ะ มีไหม skeleton ผมไม่มีอะครับ คุณครูครับสนใจผมหน่อยครับ ผมมีไอเดียครับ นายมีไหมสลามไอเดียน่ะ
This is not a joke.
ผมอยากทำอะไรที่มันผาดโผนนะคะ แบบ adventure กระโดดลงจากท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆสนใจไหมครับโหครูว่ามันอันตรายเกินไป ไม่ควรทำนะ อ่ะ แล้วเธอล่ะ มีไอเดียอะไรไหม Enderman มีครับ นี่ครับ โชว์ armpit เลยครับ armpit challenge อะไรของนายเนี่ย ไม่ไกลก็ออกกำลังกายนะครับคุณครู ไม่เคยเล่นหรอครับ เอ้ยจะบ้าตาย RIP Enderman <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลย เสียชีวิตไปแล้ว เฮ้ย เอาล่ะ เอาเป็นว่าไม่มีใครมีไอเดียนะ ผมครับคุณครูฟังผมหน่อย ทำไมเป็นไม่สนใจผมมีตัวตนอยู่ในห้องเรียนกันหรือเปล่าครับเนี่ย คุณครูครับ เอ๊ะได้ยินเสียงเหมือนหมู อ้าว นี่เจ้าหมูมาไงล่ะเนี่ย ก็ผมพามาไงครับคุณครูสนใจผมหน่อยสิครับ เออ รู้ละว่าวันนี้จะทำอะไร เราจับหมูมาแปลงร่าง ตามที่เราต้องการเลยดีกว่า นี่คืออ่างแปลงร่าง อุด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 ประหลาดชะมัดเลยอุดอุด เฮ้ยนายคิดว่า challenge นี้มันยังไงวะ ฉันว่ามันไม่ได้อะมันแปลกๆชะมัดเลย เอาหมูแปลงร่างเนี่ยนะ นั่นน่ะสิฉันว่ามันไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย พิกครูซาลัสบ้าไปแล้วคุณเล่นอะไรครับเนี่ย มีตัวละครลับโผล่ออกมา ทำยังไงดีทุกคน เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไม่ต้องโวยวายไป skeleton คอยดูแล้วกันนะ ฝีมือของฉันน่ะ ลอยหน้าลอยตาเลยนะ ซอมบี้ มานี่เลย ฉันขอจับแกไปหน่อยนะ Pig Dinosaurus เฮ้ย เอาไปได้ยังไงอะ อ้าวแล้วหมูอะไรมาอยู่ตรงนี้ครับ อ้าวถึงตาผมแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ท่าทางแกจะหิวโหยมากเลยนะเจ้าอุดอุดโอ้โหดูดจนหมดเกลี้ยงเลย ถึงเวลาแล้วผลงานของฉัน นี่เป็นยังไงครับคุณครู Pig Actually ให้เรียกเขาว่า Pig Actually สำเนียงนายนี่นะ พอได้ธนูก็ยิงเลยนะ Pig Actually นายนี่มันแสบจริงๆงี้ต้องยึดเอาไว้ละ เอาล่ะคนถัดไปนายซอมบี้
อ่ะผมละครับเฮ้ย
นายจะมาขี่รถฉันไม่ได้นะเจ้าพิก
อะไรเนี่ย <laughs> สมน้ำหน้าซอมบี้ตลกชะมัดเลย
สงสัย skeleton จะให้แกกินน้ำเยอะเกินไปสินะ
เหม็นหึงเลยอ่ะอุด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  ของฉันเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วเอาไปกินเลยเจ้าอูดโอ้โหนายนี่กินน่าอร่อยชะมัดเลยนะ เกลี้ยงเลย
อ้าวนายกลายเป็น Big Bottom Pig ไปแล้วก็คือหมูในขวดน้ำนั่นเองทุกคนดูดิ ตลกชะมัดเลย ทำไมมันตลกอย่างนี้ล่ะ เนี่ยอย่ามาขำฉันนะมันเป็น challenge ต่างหากล่ะดูเซ่เป็นยังไงล่ะว้าวสุดยอดมากเลยอะซอมบี้ทำได้ยังไงเนี่ยอ้าวก็ฉันเป็นเทพคนครูก็ทำได้อยู่แล้วล่ะ เอ๊ะทำไมครูรู้สึกปวดหัวแปลกๆแล้วเนี่ยมีใครทำอะไรกับหัวครูหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับคุณครูแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันนูนๆออกมาครับ
ฮะอย่าบอกนะว่าใครทำอะไรครูเนี่ย
ไม่มีครับเดี๋ยวผมขอจัดการกับเจ้า
พริกก่อนนะครับนี่ครับโอ้โห กินไปหมดเลยเหรอเจ้าพริก
ผมชื่อน้องแก๊สพิกกี้ครับน่ารักไหมครับอุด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 เฮ้ยทำไมเสียงนายต้องแบ๊วขนาดนั้นฮะเจ้าแก๊สพิกกี้ก็ฉันน่ารักนี่นาลอยขึ้นไปได้ด้วยแหละ
ถึงคิวนายแล้วสลามทำให้ดีล่ะ
ครับผมอุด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 ทำให้ดีละเออไม่ทันได้ทำเลยครับน่าสงสารเขานะครับอุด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 
อ่ะเอนเดอร์แมนถึงคิวนายแล้ว
ครับผม แน่เสร็จฉันแน่เจ้าอูด มาเร็วมาดื่มน้ำอมฤตของฉันเดี๋ยวนี้ไม่อะอุดอูดฉันไม่อยากดื่ม
มาเร็วๆสิเจ้าอูดมาดื่มน้ำอมฤตของฉัน นี่เอาไปเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ฮะนายกลายเป็นพิกกี้ดากอนไปแล้วเหรอ โอ้ my god แบบนี้ทุกคนจะรอดไหมเนี่ยนายอย่าพ่นไฟออกมานะเดี๋ยวโอ๊ย
ไม่พ่นก็ได้ครับขออึหน่อยครับผมปวดมานานเอ้ยเหม็นจะมัดเลยอ่ะเอ้ย
ความสนุกยังไม่จบอยู่เท่านี้ฝากชมคลิปต่อไปด้วยนะเผื่อว่ายังไม่ได้มีใครที่เข้ามาใหม่แล้วได้รับชมไปชมกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า เราหายไปนานเลยคิดถึงกันไหมวันนี้ขอเสนอตอนวิ่งอีกแล้วไปดูกันเลยว่าเราจะวิ่งทำอะไรกันอ๋อรู้แล้วเราก็จะวิ่งไปหาสาวพยาบาลเซ็กซี่ไงครับเอาล่ะอย่าให้มันมากนะพิกแมนมันจะเกินไปแล้วนะแกเนี่ยนะครับต้องให้บาดเจ็บขนาดนี้เลยเหรอก็ใช่นะสิเพื่อจะวิ่งไปรักษาไงซอมบี้
แกนี่มันโง่จริงๆเลยจะไปคนแรกครับ
ก็นายไงพิกแมนไปเลยโอ้ยตลกชะมัดเลยฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยเอาอันนี้ละกันเพื่อที่จะได้วิ่งได้ อุ้ยวิ่งฉลุยเลย ว่าแต่ ฉันต้องเลือกอะไรล่ะเนี่ย มันช่างดูแปลกๆอุ้ยน้องสาวทำไมสวยอย่างนี้ล่ะครับผมอุ้ยจบมาแบบนี้พี่ใจละลายหมดเลยเนาะ ไม่สิ พี่เตือนได้แล้วต้องวิ่งไปต่อแล้วรู้ไหมเนี่ยว่านี่มันไม่ใช่ทาง อะไรกันครับทุกคนดูสิพิกแมนมันหลงสาวจนหัวปักหัวปังหัวปักหัวปังหัวปักหัวปั๊มเลยอะเลือกอะไรดีนะเอาอันนี้ละกัน สวัสดีน้องพยาบาลคนสวยช่วยรักษาพี่หน่อยสิ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะฉีดยาให้โอ๊ยทำไมมันเจ็บแบบนี้ล่ะ
เอ้ยแต่ก็หายแล้วอะขอบคุณมากเลยนะน้องสาว ฉันขอวิ่งข้างล่างแล้วกันเอาอันนี้แล้วกันว้าวฉันกำยำมีกล้ามเป็นมัดเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยได้มาต่อยกันไหมอะ
พิกแมนนะพิกแมนเกือบ
โอ้ยอะไรกันเนี่ยไปถึงเส้นชัยแล้วไหมล่ะเอาล่ะคนถัดไป Wither Skeleton
ครับผมเอ้ยไม่ใช่วิเทอร์ครับผมคือสไปดี้
สไปเดอร์ Enderman ครับโอ้ยโหเอ้ยฉันอยากจะลองเสี่ยงกับ คำว่าเลวจังเลยมันจะตื่นเต้นขนาดไหนลองเลยแล้วกัน เอาขาเข้าไปก่อนข้างๆ เอ้ยใจสั่นเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยตัวอย่างกับยักษ์เลยอะไม่น่าเข้ามาเลยแต่นายลงเข้ามาก็แล้วนายต้องเจอแบบนี้
อ้ายหายใจไม่ออกเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย สมน้ำหน้าอยากลองดีๆนะแต่วิเทอร์
โอ้ยกระดูกฉันหักหมดแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้า น่าอยากลองดีๆนะนี่
ทำไมซอมบี้
พร้อมก็ได้ครับ
ไปเลย let's go เฮ้ยมาทางนี้ไหมล่ะสนุกนะ <gasps> ไม่ไปครับผมไม่อยากไปทางนั้นอ่ะ
TNT เหรอ หมดไส้หมดพุงเลยทุกคน
ฉันต้องเอากล่องพยาบาลอันนั้นสินะ โอ้ยทำไมรถมันแว้นขนาดนี้ล่ะหยิบไม่ได้สักทีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ไม่นะมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยเจ้ากล่องพยาบาล ฉันขอละขอได้ไหม
โอ้ยนายจะซิ่งไปไหนเนี่ยฮะซอมบี้ไม่ได้สักทีเสียเวลาชะมัดเลย
ก็พยายามอยู่เนี่ยก็มันไม่ได้เนี่ยอ้อ
RIP
ถัดไป skeleton พร้อมไหม
ก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับถึงตามผมแล้วนี่ผมจะไปอย่างระมัดระวังที่สุดเลย เฮ้ยเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันหรือเปล่า โอ้ยฉันไปกินยาพิษเหรอโอ้ยฉันเข้าใจผิดวิญญาณฉันออกจากร่างแล้ว นั่นมันสวงสวรรค์นี่นา ว้าวฉันได้ลอยขึ้นสวรรค์อย่างสบายใจ ฉันได้ลอยขึ้นสวรรค์แล้ว
กลับมานี่เลย skeleton ใครบอกให้นายไปสวรรค์ไปนรกกับฉันดีกว่า
งั้นฉันกลับและภารกิจเรียบร้อย
คนถัดไป Wither
ครับผมกำลังจะไปแล้วนะครับ แวะมาอย่างรวดเร็ว มันต้องแบบนี้เอามารวมกันให้หมดเลยฉันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วมันต้องแบบนี้สิมันถึงจะเป็น Wither
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเราจะพยายามอัปเดตคลิปทุกวันนะอย่าลืมกันล่ะบ๊ายบาย